บรรยากาศดีไม่มีแดด วันนี้ Yaisom กสิพาพี่น้องเข้าสวนเก็บพริกค่ะ เลาะเก็บพริกในสวนมะแขว้ง มานำกันค่ะพี่น้อง กะเพราม่วงมีทั่วสวนค่ะ เม็ดหล่นไป เกิดทั่วสวน ต้นมักนัด หญ้าก็ขึ้นดีดีพี่น้อง Yaisom เอาเฟืองมาคลุมไว้รอบๆ อีกหน่อยก็สิติดหน่วยแล้วล่ะค่ะ ถ้าใบออกเขียวๆม่วงๆแบบนี้เนาะ เอาเฟืองคลุมไว้ ฝนตกมาเซาะดินไปเบิดแบบนี้นะ Yaisom ก็เลยเอาเฟืองเนาะมาคลุมไว้ ก็บ่ค่อยงามปานใด ดินแข็งค่ะพี่น้อง มาเข้าสวนมะเขือพวงกัน ก็ปลูกหลากหลายในสวนมะเขือพวง หน่วยก็บ่เสมอกันพี่น้องใหญ่บ่เสมอ ช่วงนี้จะเป็นอย่างรุ่นสาม บ่ค่อยงามแล้วก็บ่ดก คือบ่ได้ฉีดพ่นฮอร์โมนช่วงนี้เพราะว่าฝนก็ตกดูดูค่ะ อันนี้เผือกจีนด้วยค่ะพี่น้องสิมี เป็นสีม่วงๆตรงกลาง เห็นบ่ใบสิมีจุด เป็นดำๆนะตรงกลางใบ เผือกจีน ก็มีสามสายพันธุ์ที่ปลูกไว้ อันนี้เป็นพันธุ์อย่างน้ออันนี้ ก้านเขียวใบเขียวบ่มีจุดดำค่ะพี่น้อง เห็นบ่ใบเขียวก้านเขียว บางต้นบางหลุมก็เอาขุดดินกบอยู่ค่ะ บางต้นก็บ่ได้ขุดกบ ปลูกตั้งแต่หน้าแล้ง แต่เผือกจีนเนี่ยไปกินอยู่ค่ะ ขุดหัวไป นึ่งเนาะ ไปนึ่งไปบวดกิน เฮ็ดของหวานเฮ็ดข้าวเหนียวปิ้งแบบนี้โอ้แซ่บ ถุงมือก็บ่ได้ใส่ถุงมือมาซ้ำ อยากเบิ่งหัวก็ยังบ่ได้เห็นบ่ รู้สึกว่าสิมีหัวน้อยค่ะ แล้วก็ Yaisom สร้างออนไลน์มา นำเนาะจักอันใดเป็นอันใด เพราะว่า Yaisom ไม่ได้ปลูกตรงนี้ ที่ ที่รู้ๆก็คือเผือกจีนเนาะ อันนี้ยังไม่รู้ว่าเป็นเผือก หอมหรือเผือกหยัง ใบเขียว ก้านใบก็สีเขียวค่ะพี่น้อง ปลูกไว้ในสวนมะแขว้งมะเขือพวงนี่แหละ อันนี้ก้านดำใบเขียวเห็นบ่ ไม่มีจุดสีม่วง ก้านออกเขียวๆดำๆเนาะพี่น้อง ก้านเขียวๆดำๆ แต่ใบบ่มีจุดสีดำ หรือว่าสีม่วง ใบเขียวค่ะ อันนี้จะอีกสายพันธุ์หนึ่งพี่น้อง เป็นอีกสายพันธุ์หนึ่ง เลาะมานำกันค่ะ หน้าฝนเพิ่งตัดเสร็จค่ะพี่น้องหญ้าก็ได้ โอ้ย ขึ้นไวขนาด กว่าจะตัดเสร็จ อันที่ตัดก่อนก็ขึ้นยาวอีกละ โอ้ โพดโพ นี่อีกหลุมหนึ่ง ก้านดำใบเขียว โอ้ใหญ่เนาะ ถ้าเฮาเบิ่งแน่ก็โกใหญ่ เอาปุ๋ยขี้งัวมาใส่แล้วกบโคนต้นก็ โกใหญ่งามดีกว่ากันค่ะ ที่โกน้อยๆก็บ่ค่อยได้เบิ่ง ส่วนเผือกจีนนี่ก็ นี่บ่เผือกจีนนี่ค่ะ ใบที่เป็นจุดดำตรงกลาง ก้านก็สิเป็นเขียวดำคือกัน แต่ใบก็มีจุดดำ ส่วนหลายจะ หัวจะไม่เยอะเนาะเผือกจีน หัวใหญ่ ไหลเกิดหัวน้อยๆนี่บ่หลายค่ะ แต่ว่าเผือกหอมนี่เป็นเงาเลย ได้ยินญาติว่าให้ฟังเนาะ เงาหนึ่งโอ้ยได้หลายกิโลแบบนี้ ออกหัวเยอะ ก่อนสิไปเก็บพริกก็มาเลาะเบิ่งเผือกก่อนค่ะพี่น้อง เลาะดูเผือก ปลูกไว้ได้กิน เอาไปนึ่งไปบวชเฮ็ดขนมเนาะพี่น้อง แล้วแต่มัก เผือกที่ชอบส่วนหลาย Yaisom จะชอบเผือกจีนค่ะ หัวใหญ่ เนื้อแน่น หอม มีกลิ่นหอม เป็นเอกลักษณ์ ส่วนพริกก็บ่ค่อยงามนะค่ะพี่น้อง พริกหน้าฝนก็ใบเหลืองๆเก็บเรื่อยๆ ก็เลยไม่ค่อยดก ใบเหลืองหงิกงอ เน่าก็มี เก็บไปมือละถุงสองถุงค่ะ วันเว้นวัน บางทีก็สามมื้อสี่มื้อก็แล้วแต่เนาะพี่น้อง เราเก็บกินนี่แหละ ปลูกไว้กินเอง เก็บกิน เก็บแบ่งปัน แบ่งขายนำเล็กน้อย พอได้เป็นค่าใช้จ่าย เหลือกินก็แบ่งไป อู้ย ผีเสื้อ หน่วยใหญ่ๆก็มี เลาะสวนมะเขือพวงเก็บพริก มื้อนี้บ่มีแดดอากาศก็ดีเนาะพี่น้อง ฝนตกดีดีปีนี้ ก็ปลูกหลายต้นอาศัยหลายต้นค่ะพี่น้องก็เลยเก็บได้เป็นถุงสองถุงพริกก็ไม่ค่อยงาม ใบเหลืองนี่งอแต่บ่ได้ ตัดทิ้งเก็บไว้ ถ้าเราตัดทิ้งก็ เสียเวลาอีกเนาะ แล้วก็ปลูกยากตอนนี้ หอยทากเยอะ เราต้องกล้า Yaisom กำลังเพาะกล้าพริกต้นกล้าพริกไว้ค่ะ เอาไว้ปลูกช่วง ปลายฝนพี่น้อง ประมาณเดือน ตุลาหรือว่าต้นกันยาแบบนี้ ส่วนมะเขือพวงมะแขวงนี่ก็บ่ค่อยได้เบิ่งเลยค่ะช่วงนี้ เดี๋ยวเพิ่นงามดกหลาย เดี๋ยวสิเสียดายเนาะหาตัดทิ้งแบบนี้ Yaisom ว่าจะตัดทิ้งปลูกให้ผลค่ะ ส่วนต้นกล้าที่เหลือนะคะน่าสิปลูกแซมคือเก่าค่ะ เนาะ ปลูกแซม ไม้ผล เล็กน้อยเนาะเสียดาย อันนี้ต้นมะเขือหื่นค่ะพี่น้องต้นเดียวเด้อเนี่ยค่ะต้นเดียวงามงามพี่น้องแตกพุ่ม Yaisom ตัดแต่งออกแล้วเลยเนี่ย พุ่มใหญ่ขนาดเลย โพดโพมะเขือหื่น ที่เพิ่นติดมากับต้นมะแขวงนะตอนแรกก็ว่าต้นกล้ามะแขวงเนาะ เอามาปลูกไว้เป็นต้นมะเขือคืน ได้กินเซ้ยค่ะพี่น้อง มาเลาะเบิ่งเลาะชมนำกันค่ะ มะเขือคืน ใส่ตำกล้วยนะพี่น้อง ใส่ตำกล้วย ใส่ปลาจ่อม ต้นพริก อันนี้ก็เริ่มใบเหลืองแล้ว ต้นน้อย เพราะว่าปลูกหลายอย่างเกิน มีทั้งเผือก มีทั้งพริก มีทั้งมะเขือเปราะ ช่วงแรกๆปลูกข้าวโพด ได้กินเชยงามอีกค่ะ ฝั่งทางนั้นก็มีต้นนึงค่ะพี่น้องเห็นบ่ ต้นพริก อันที่บ่รอดก็มีหลายต้นอยู่ โดนตัดก็มีเครื่องตัดหญ้า ส่วนสายน้ำหยดนั้นเรียบร้อยพี่น้องบ่ต้องห่วง เพราะว่าบ่ได้รื้อเนาะเวลาตัดหญ้าตัดไปโอ้ยน้ำเบิดสายน้ำหยด บ่เหลือ แบบนี้เลยเนาะพี่น้องอันใด เพราะว่าเป็นสายน้ำหยด ทั้งอันเก่าแล้วก็อันใหม่นำส่วนต้นมะแขว้งที่ปลูกแซมพี่น้องบ่เป็นค่ะ เพราะว่าหยัง เอาปลูก ชุดแรกเนาะ มะเขือพวงชุดแรกต้นใหญ่แล้ว พอเอาต้นกล้าน้อยมาปลูกทีหลังก็บ่งามเนาะเพราะว่ารากต้นเก่าคุมไปทั่วอีกอย่างกิ่งก้านสาขาบ่ก็คุมไปทั่วค่ะเฮ็ดให้ต้นน้อยบ่แข็งแรงบ่งาม ส่วนพริกก็ได้ประมาณนี้แหละค่ะสองถุงค่ะพี่น้อง